เอ้าเป็นอะไรลูก ไม่เดินอะไรแปลกๆงั้นนะ
ปะปะปะเปล่าครับ
อ๋อ แสดงว่านกเขาเราอะขันนะสิใช่ไหม
นกเขาอะไรพ่อ ก็ไอ้
เอ้ยใจเย็นๆลูกนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว พ่ออธิบายให้ฟังนะ คือ สมัยพ่ออะไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่านกเขามันขันน่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติเนาะอืมเวลาเราโตขึ้นอ่ะฮอร์โมนเราเปลี่ยนแปลงไปมันก็เกิดขึ้นแบบนี้แหละเป็นเรื่องธรรมดานะอืมจริงผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็เป็นกันดีสิอีกนะแสดงว่าเราเนี่ยแข็งแรงดีไง
แล้วมันจะหายเมื่อไหร่อะครับพ่อ
โอ้ยเดี๋ยวก็หายแล้วลูกเนาะก็ไปนอนพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแป๊บเดียวก็หายแล้วนะอืมอืมอืมไป
โอเคครับพ่อ
พ่อลูก คุยอะไรกัน
เอ่อ
คุยเรื่องนกเขาครับแม่
จักรู อ่ะพ่ออธิบายลูกแล้วใช่ไหม
จัดไปแล้วจ้ะ
อืม
อ่ะไปนอนต่ออีกสักพักนะลูกไป อืม
อืมเผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้วอุ้ย เดินตัวงอเป็นกุ้งเลย <laughs> เอ็นดู